สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโรงกลึงช่างหนุ่ยค่ะ วันนี้จะพามาดูแคมที่ลูกค้าส่งมาให้ทางโรงกลึงก๊อปนะคะ อันนี้จะเป็นแคมที่ลูกค้าส่งมาค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นของค่ายไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแคมที่เราก๊อปเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแคมที่เราก๊อปเสร็จแล้วค่ะ รูปทรงก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแคมเดิม อันนี้ก็เป็นแคมที่เราก๊อปนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถส่งแคมมาก๊อปได้นะคะ ทางเรารับก๊อปนะคะ ถ้าอยากได้ราคาถูก ขอเน้นจำนวนนิดนึงเนาะ ก็จะได้ราคาถูกนะคะ หรือว่าอยากได้สเต็ปไหน อยากได้แบบไหนสามารถทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ที่โรงกลึงช่างหนุ่ยนะคะ